สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าว่านเพชรหน้าทั่ง คือเราเคยถ่ายคลิปว่านเพชรหน้าท้องไปแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเพชรหน้าท้องกับเพชรหน้าทั่งเป็นต้นเดียวกัน แต่ว่ามันปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเดียวกัน มันก็แปลได้เป็นสองอย่าง คือหนึ่งมันเป็นไม้คนละต้น สองท่านลอกมาจากตำราคนละเล่ม และแต่ละตำราเรียกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็พิจารณากันดูนะคะ เราเลยจะขอแยก เพชรหน้าทั่งไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งในเมื่อเขาปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเดียวกันเนาะ มันก็ต้องตีความตามความหมายแรกคือเป็นว่านคนละต้น ลองดูลองดูลักษณะเขานะคะว่าเหมือนหรือต่างจากว่านเพชรหน้าท้องยังไง หัวคล้ายหัวกระชาย เบียดกันเป็นกระจุก รากเป็นตุ่ม ไม่เหมือนกระชาย ไม่เหมือนกระชาย สีหัวเหลืองอ่อน ใบคล้ายขมิ้น ท้องใบแดง คือคำบรรยายจะคนละอย่างกับเพชรหน้าท้องเลยเนาะ คือเพชรหน้าท้องหรือเพชรหน้าทั่งที่เราเรียกกันเมื่อก่อนเนี่ย หัวเขาจะตัดอย่างที่เราเคยทำคลิปเอาไว้ เอาไว้แล้ว แต่อันนี้เขาไม่ได้พูดถึงว่าหัวตัด เขาพูดแค่ว่ารากเป็นตุ่ม รากเป็นตุ่มมันก็จะเป็นแบบเปาะเนาะ สีหัวเหลืองอ่อน ใบคล้ายขมิ้น ท้องใบแดง เพราะเพชรหน้าท้องเนี่ยใบมันจะเขียวนะคะ ใบมันจะไม่แดง มันจะแยกกับเพชรกับตรงใบแดงกับใบไม่แดงแหละ แต่ว่าเพชรหน้าทั่งเนี่ยเขาว่าท้องใบแดง สรรพคุณแก้ไข้ภายใน แก้ร้อน ฝนกับน้ำซาวข้าวรับประทาน เสกด้วยนะโมพุทธายะ สามคาบกินอยู่คงกระพันจาตรี คงทนต่อศาสตราวุธ ทุกอย่าง วิเศษนักแล หรือเพชรหน้าทั่ง แต่คำบรรยายมันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ คำบรรยายเหมือนเพชรกลับเลยอะ ก็ฝากให้พิจารณาแล้วกันนะคะ เราก็ขอแค่นำเสนอเพื่อที่จะ ได้บอกเล่าสู่กันฟังว่าในตำราเล่มเก่าๆก่อนๆครูบาอาจารย์ท่านบรรยายว่านแต่ละตัวไว้อย่างไรเหมือนหรือไม่เหมือนกับต้นที่เล่นในปัจจุบันหรือไม่อย่างไร เราก็พิจารณากันเอาเอง สวัสดีค่ะ